มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลทำร้ายยูทูบเบอร์ รายงานล่าสุดลุงพลแล้วก็ลูกน้องนะคะ ได้รุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาค ไปที่สกลนครตามคำสั่งของศาลมุกดาหารนะคะ โดยทนายเกิดผลได้โพสต์เผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าว เรื่องจำเลยคนดังแห่งบ้านกกอก เรื่องน้องชมพู่ โดยลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ได้ถูกศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษา เรื่องตัดไม้ในเขตป่าสงวน สั่งจำคุกลุงพลจำนวน สอง ปี สาม เดือน รอการลงโทษ สอง ปี พร้อมมีการสั่งรื้อถอนพญานาคทันที ภายในเวลา สามสิบ วัน ซึ่งลุงพลได้เตรียมเคลื่อนย้ายพญานาคเอาไปไว้ที่บริเวณ บ้านวังเยี่ยม ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ความคืบหน้าล่าสุด สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายพญานาค ปู่ปาริจิตนคราช ไปที่บ้านวังเยี่ยม ลุงพลพร้อมด้วยลูกน้อง ได้รุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ร่วมเกาะติดสถานการณ์การเคลื่อนย้ายพญานาคนะคะ โดยทนายเกิดผลนะคะ ได้โพสต์ข้อความจำเลยคนดังแห่งบ้านกกอก เรื่องน้องชมพู่และลูกน้อง รุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาคตามคำสั่งของศาลมุกดาหาร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ